ช่างรีวิวเองนะครับ
หาไผอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้พี่น้องง่ายๆ ตัวนี้ก็ใส่เทรลเลอร์ ได้ครับนี่ใส่เทรลเลอร์ นี่ตัวปรับ ผู้ลางคนก็ถามมา ไฮดรอลิกแบบนี้ใส่โตปรับผ่านแบบใด เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับนี่ เฮ็ดก็คือผมเฮ็ดง่ายๆ ใส่หมองลากจูงนี่ครับนี่ ลากจูงได้ สายพานก็บ่ทันได้เก็บอยู่ ตั้งแล้วเรียบร้อยครับ หลังคาก็เฮ็ดเอาเองแล้วครับเฮ็ดขี้ลายๆเอาดอก ท่อกระตอขึ้นมาหน่อยนึงมันติดอันนี้ครับ นี่แหละครับรูปทรงมันก็ประมาณนี้แหละครับ มาไถร่องเบิงครับมาไถอยู่หน้า นี่เถียงหน้าครับมาไถอยู่หน้าไถปลายุคานี่แหละ <coughs> ปลายุคานี่แหละครับ ก็ดินก็แก่นๆหญ้าหลายๆก็ไถดีอยู่ นี่ครับทั้งหนามัน อันนี้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับทั้งนี้ พร้อมส่งแล้วครับสิส่งมานี่แหละครับ เขาเมื่อน่ะก็สิไปล้างดีๆแล้วก็สิไปส่งเขาครับ บ้านประคอครับ นี่ลูกเตะผมก็เฮ็ดบ่คือหมู่แล้วครับนี่ ลูกเตะผมก็เฮ็ดเอาง่ายๆ นี่ก็คือเบรกครับ เวลาเราเหยียบลงเหยียบลงสิเบรกมันก็เบรกสายพานก็ย้อนลงครับ ง่ายๆครับ สวิตช์ไฟผมก็ติดตั้งอันนี้ครับในพวงมาลัย ครับ นี่แหละครับรูปทรงมันครับ ผู้ใดสนใจก็มาแวะมาถามเบิ่งแน่ครับบ้านผักบุ้งหรือสมาเล็ดน้ำก็ได้มาปรึกษาก็ได้ หากผู้ใดอยากเฮ็ด ลองเฮ็ดผมคือได้ก็เบิ่งก็ได้ดอกครับ ตอนนี้อยากใส่งบหลายแน่ครับ ใส่งบไปประมาณ 5-6 หมื่นครับคันนี้ ไถแจ๋วเลยครับไถ ใส่3 ผาน สายพระท่านได้เก็บอยู่ครับ สายหาลิพระท่านได้เก็บ ออกมาไถอยู่นาครับ มาลองเบิ่งก็ใช้ดีอยู่ ดี 100% เลยล่ะครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการทดสอบเดินเครื่องนะครับ
เดี๋ยวจะอยู่นี่ก็พอเนาะ
คันนี้บ่มีไฮดรอลิก ผานหน้าผานหลังนะครับ ราคาอยู่ 25,000 ถึง 30,000 นะครับ นี่นะครับ สำเร็จแล้วนะครับ ทดสอบเดินเครื่องนะครับ ในการใช้งานนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จำไว้นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้งานได้จริงนะครับ แฮงนะครับ นี่คือเกียร์ถอยนะครับ ถอยได้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เบรกนะครับ เบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เดินหน้า
อะไรล่ะ ทางกรุงเทพฯ แค่นี้
เข้าท่า เข้าท่า สุดยอดแล้ว นี่คือระบบเบรกนะครับ
ตีโค้งได้เจ้าแฮง
เบรกนะครับนี่ เบรกนี่พอได้กดลงจังซี่นี่เบรกเลยนะครับ คันเร่งแตะนิดเดียวขึ้น โอ้ย สุดยอดนะครับ ก็คือสิได้เห็นแล้วนะครับว่าใส่ขับได้นะครับ แล่นทดสอบเมื่อกี้นี่ครับ ถืกเกียร์สองก็เร็วนะครับ นี่นะครับ เครื่องเก่าแรงเครื่องนะครับ
เป็นร่องอันนี้บ่ แบบรถฟอร์ดบ่ มันต้องแบบรถฟอร์ด เห็นอยู่ในยูทูบ
ถ้าต้องการไฮดรอลิกนำก็หน้าหลังเพิ่นตั้งไว้ 55,000 นะครับ แต่คันเอาส่ำนี้พอได้แก่เทรลเลอร์หลังนี่ก็ราคา 25,000 ถึง 30,000 นะครับ ก็แล้วแต่สิคุยกับช่างเอานะครับ
หลังตัวนี้เอามาดัดแปลง มาตัดออกใส่ตู้ เอาหน้าแป้นมาใส่มันเลย เครื่องหน้าแป้นใส่ แต่ก่อนนี้เป็นจะหู หน้าหูหรือหกหู
ทดสอบเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ พวงมาลัยก็เลี้ยวดีครับ เลี้ยวได้จ่อดีครับ ตีโค้งได้ดี สุดยอด สุดยอดครับ สำเร็จลุล่วงนะครับ พร้อมส่งนะครับ นี่ครับ 25,000 นะครับ ตัวนี้ คือว่าลูกค้าจากอุบลนะครับ สั่งผลิต เขาเอาเครื่องกับหางมาให้นะครับ นี่นะครับ ขับเคลื่อนเรียบร้อยนะครับ ปิดให้เรียบร้อย ลองทดสอบขับแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ นี่คือเพลาหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ปีกนกหน้านะครับ เบิ่งเอาได้ครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ คันส่ง นี่นะครับ ตัวบังสายพานใหม่นะครับ เฮ็ดแบบนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้เฮ็ดจังซี่นะครับ ตัวเบรกนะครับ ตัวนี้สิไปดึงเบรกนะครับ แต่สายพานก็สิย่านลงนะครับ เบรกจึกเลยครับ สุดยอด
ประตูมันพังสองบาน
ช่างว่าผลิตได้ทุกหางนะครับ หางสยามก็เฮ็ดได้นะครับ นี่นะครับ ทาสีเอาแม่นบ่
มาพ่นสีเอา
มาพ่นสีเอา โอ้ แต่แม่นได้หางสยามคือสิเร็วกว่านี้อยู่ ขนาดส่ำนี้ก็ยังเร็วเลยลุงเพชร
ขนาดกำลังออกตัวได้บ่น่ะ
โอ้ ออกตัว โอ้ย พุ่งขนาดเลย <laughs> ใส่เกียร์
ถ้ามันได้จังหวะแล้วบ่เว้ย
โอ้ ตบใส่เกียร์ 2 ว่าแต่สิใส่เกียร์ 1 นี่เนาะ พุ่งเลย <laughs> โอ้ย พุ่งดงๆ เลย
หางลุงเพชรมันแล่นเร็วแต่ไหน
หางลุงเพชร
บักกูมีแต่หา
สุดยอด
มันตุ้ม เออ ก็จะคันเร่งได้
ตบใส่ แล่นเลี้ยวอยู่มันน่ะ ตบใส่ผิด ตบใส่เกียร์ 2 พุ่งเลย <laughs> ไปแบบแม่
แล่นได้ 40 50 รถมอไซค์
โอ้โห ก็ฝุ่นตี ไปแล่นไปหวยบางหันเนี่ย เห็นบ่ไปเขาเดียวก็ลบมา
โอ้ แล่นได้เร็วสั่น แต่ว่าประเภทแฮงบ่ต้องถามถึง เนี่ย สรุปแล้วอันโตเป็นพักหนึ่งหันนี่ งานเลยตัวนี้ นี่ ที่แรกมันเป็นอันนี้เป็นจุก
ถ้ามันตึงเมื่อไหร่ ตึงมันเข้ายาก นี่ถ้ามันย่านตึงเข้าง่าย ไปเห็นบ่ เขาเกียงกับบักแปเฮ็ดบ่ได้ ว่าเขาเกียร์บ่ได้ เฮ็ดจังไดก็เดี๋ยวจังไดก็ได้ มันเลยมา
เก้าแรงเครื่องนี่สุดยอดอีหลี
มีแต่เขาเจ้าโทรมาถามว่าเก้าแรงเครื่องเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้บ่ โอ้ย เก้าแรงเครื่องเฮ็ดไปสีรัดตั้งแต่ดันเต็มผ่านเลย
เดี๋ยวเราต้องหยาบผู้บาน
บังสายพานรุ่นใหม่นะครับ เฮ็ดออกมาใหม่ รุ่นนี้ คิดใหม่ทำใหม่
เป็นน้ำรุ่นมัน มีรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น
ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาหลังคานะครับ เพราะเพิ่นสิเอาเข้าป่าปาล์มป่ายางเพิ่นนะครับ ลูกค้าทางอุบลราชธานีนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว รอแต่ลูกค้ามารับกลับนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ